รายการวันที่ ยี่สิบห้า มกรานะคะ จ่ายหนี้ให้กับบริษัทหลงไทยอินเตอร์เนชั่นแนลกรุ๊ปจำกัด สำหรับ INVOICE ตามใบวางบิลเลขที่อ้างอิง หนึ่งหนึ่งหกศูนย์ โดยจ่ายเป็นเช็คเลขที่ สี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองเก้า ลงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ปี หกสิบ จากบัญชีกระแสรายวันของบริษัท เลขที่บัญชี ศูนย์แปดหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสี่สองหกศูนย์เจ็ด ค่ะ เลือกระบบเจ้าหนี้และวิเคราะห์หนี้ค่ะ กด Workflow ค่ะ กดใบเสร็จสินค้าค่ะ โอเคค่ะ กด เอฟ สาม เพิ่มค่ะ เปลี่ยนวันที่เป็นวันที่ ยี่สิบห้า เดือนมกราคมปี หกสิบ ค่ะ ค้นหาใบวางบิลเป็น N เป็น Y ค่ะ ขออภัยค่ะ รูปผู้ขายใส่จุดกด Enter ค่ะ เลือกบริษัทหลงไทยอินเตอร์เนชั่นแนลกรุ๊ปจำกัดค่ะ เปลี่ยน N เป็น Y ค่ะ เลขที่ภายในใส่จุดกด Enter ค่ะ เลือกแล้วก็ Enter ค่ะ โอเคค่ะ มาที่รายการจ่ายค่ะ ใส่จุด ประเภทธนาคารใส่จุดกด Enter ค่ะ เลือกที่ ซี ดับเบิลยู ถอนโดยเช็คค่ะ เลขที่บัตร ขออภัยค่ะ เลขที่เช็คนะคะ สี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองเก้านะคะ วันที่เป็นวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ปี หกสิบ นะคะ สมุดบัญชีเงินฝากใส่จุดกด Enter ค่ะ เลือกกระแสรายวันค่ะ กด เอฟ สิบ Save ค่ะ กด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ เราจะไม่พิมพ์นะคะ กด No ค่ะ กดออกค่ะ Yes ค่ะ